ดู Did you know ไหม
Did you know คุณรู้หรือไม่
Did you know อ่ะ
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
ตั้งแต่มีไลน์นะไม่มีเวลาเลย
ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า
มัวแชท
ทำไมฟ้าถ้าระบายน้ำ
เรื่องงานด้วยนะ เราทำอะไรต้องทำเร็วขึ้นเพราะเวลาน้อยลงมัวแต่เล่นไลน์ กินก็กินเร็วขึ้น ข้อเสียของการกินเร็วคือติดคอแบบนี้นะแต่ว่าที่ต้องระวังมากกว่าก็คือระบบการย่อยของเราขออนุญาตแป๊บนึงนะ ไม่มีมารยาทเลย มันจะปั่นป่วนรวนเรไปหมดเลยเป็นโรคกระเพาะเป็นกรดไหลย้อนที่สำคัญคือเพิ่งรู้มาว่ากินเร็วเนี่ยมันทำให้เราอ้วนด้วย
Did you
ภาวะเร่งรีบในชีวิตประจำวันของเราอาจทำให้หลายคนต้องกินเร็วขึ้น หรือแม้กระทั่งบรรยากาศรอบๆขณะทานอาหารเช่นแสง สี เสียง ก็มีส่วนกระตุ้นทำให้เรากินเร็วขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวเช่นกันค่ะ หลายคนก็เลยคิดเอาไปเองว่าพฤติกรรมการกินเร็วนั้นเป็นเรื่องที่ปกติไปแล้ว แล้วก็ไม่น่ากังวลแต่อย่างใด แต่งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยโอซาก้าออกมาระบุค่ะว่าการกินเร็วมีผลเสียต่อสุขภาพมากกว่าที่เราคิด อย่างแรกคือโรคอ้วน งงไหมคะ งานวิจัยชิ้นนี้ค้นพบค่ะว่า70%ของคนอ้วน หรือคนที่กำลังจะอ้วน มักจะเป็นคนกินเร็วแล้วก็กินคำใหญ่ เพราะว่าตามหลักแล้ว ระดับน้ำตาลที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในเลือดจากการได้รับจากอาหาร จะเป็นตัวกระตุ้นให้สมองสั่งการว่าอิ่มหรือยังไม่อิ่ม แต่สมองของเรามักจะตอบสนองต่อการขึ้นสูงของระดับน้ำตาลค่อนข้างช้า คือเขาจะใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที นี่ก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หลายคนกินอาหารเกินกว่าความต้องการของร่างกาย โดยเฉพาะคนที่กินเร็ว อย่างที่สองก็คือ คนกินเร็วมักจะเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดค่ะ อาหารที่กลืนลงไปจึงยังมีขนาดที่ใหญ่เกินไป แล้วก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้อาหารย่อยช้าหรือไม่ย่อยเลย ทำให้เกิดอาการท้องอืดจุกเสียดแล้วก็แน่นท้องได้ นอกจากนั้นแล้วกระเพาะของเราจะต้องทำหน้าที่ผลิตน้ำย่อยออกมา ซึ่งน้ำย่อยที่ออกมาจะต้องมีมากและมีความเข้มข้นที่สูงพอเพื่อที่จะย่อยอาหารชิ้นใหญ่ๆ เหล่านี้คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคกรดไหลย้อนค่ะ เพราะว่าปริมาณกรดและปริมาณอาหารมีมากเกินจนล้นกระเพาะนั่นเอง แล้วเคี้ยวยังไงถึงจะเรียกว่าเคี้ยวละเอียด ใช้เวลานานเท่าไหร่จึงจะเหมาะสม ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารที่เรารับประทานค่ะ ถ้าอาหารปกติค่อนข้างไปทางแข็งนิดนึง เช่น ข้าวผักสดหรือว่าเนื้อสัตว์ ก็ควรเคี้ยวไม่ต่ำกว่า 20 ครั้ง แล้วก็ควรใช้เวลาทานอาหารต่อมื้อไม่ต่ำกว่า 25 นาทีค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ สมมติเราจะกิน1คำเนี่ย
ฝรั่งเขาบอกว่าให้นับ1ถึง20วันนี้นับไม่ถึงไม่มีเวลาเพราะว่าต้องปิดรายการแต่ว่า ทุกครั้งที่เรากินทุกครั้งที่เราเคี้ยวต้องมีสติ ไม่มีมารยาทอยู่แล้ว ร่างกายแล้วก็จะกลับคืนสู่ความสมดุลนี่คือ slow life ของจริงนะคะทั้งหมดคือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้จำรายการของเราได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 5:45 ถึง 5:50 อย่าลืมนะคะ slow life แล้วก็ eat slow สวัสดีค่ะ
Did you know คุณรู้หรือไม่